การจัดการเรียนรู้ด้วย Project Based Learning and Service Based Learning เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะความเป็นพลเมืองโลก ครูที่ยอมทำงานหนักมากขึ้น ทุ่มเทมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น สร้างสรรค์งานที่ดีมากขึ้นเพื่อนักเรียน หนึ่งในเป้าหมายของครูท่านนั้นต้องมีเป้าหมายที่จะเห็นสังคมและโลกใบนี้ดีขึ้น การจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ใช้รูปแบบของ Team Teaching ในหัวข้อ กินเป็นเพื่อคุณภาพของชีวิต เลือกภาชนะสักนิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้กระบวนการของ Project Based Learning ในการสร้างองค์ความรู้เชิงวิชาการให้กับนักเรียน และใช้กระบวนการ Service Based Learning ในการนำความรู้ที่นักเรียนมีอยู่ไปใช้ประโยชน์เพื่อสังคมหรือว่าไปบริการสังคมค่ะ นักเรียนที่ทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเรียนเรื่องระบบการย่อยอาหารอยู่แล้วนะคะ โดยครูนะคะจะจุดประเด็นท้าทายว่าถ้าอาหารไม่ใช่แค่การย่อย เรื่องอาหารจะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง ซึ่งนักเรียนก็เลือกที่จะเก็บข้อมูลอาหารที่เหลือทิ้งในแต่ละวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนหรือในชุมชนนั่นเองและนั่นทำให้นักเรียนรู้ว่าเรื่องของอาหารไม่ใช่แค่ระบบการย่อยนะคะ นักเรียนจะได้รับเชิญให้มาอภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวกับอาหาร เช่น ท้องที่หิวไม่รู้จักกฎหมาย กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหาร ในน้ำมียา ในนามีทิ้งกินขว้าง
กิน
เท่ากับสร้างหลุมฝังตนเอง แค่กินหมดก็ลดโลกร้อน คุณกินอะไรเข้าไป คุณก็เป็นอย่างนั้นซึ่งการจัดอภิปรายในครั้งนี้นะคะ เราใช้รูปแบบของ World Cafe ค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ในบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ และนักเรียนนะคะก็จะร่วมมือการทำโปสเตอร์ค่ะ เพื่อเป็นการลงข้อสรุปการสนทนาในครั้งนั้น นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปเล่าสู่น้องๆที่โรงอาหารของโรงเรียนค่ะ นำมาสู่การสร้างแคมเปญแค่กินหมดก็ลดโลกร้อนค่ะ ทุกครั้งก่อนจะซื้อคิดสักนิดนะคะว่าเราจะกินหมดหรือเปล่านะคะ ถ่ายภาพก่อนกินกับหลังกินเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะกินหมดทุกครั้งที่คุณซื้อ ข้อมูลจากแคมเปญทำให้เห็นว่าเรายังเลือกกินอาหารตามใจปากอยู่ ถ้าอยากดูแลสุขภาพต้องกินอาหารให้ถูกหลัก จึงเป็นที่มาของโครงการ Eating Well and No Plastic เป็นโครงงานที่ถอดบทเรียนจากองค์ความรู้ในเรื่องนี้นะคะ มาสร้างกิจกรรมเพื่อนำไปสอนรุ่นน้องในโรงเรียนและรุ่นน้องโรงเรียนประถมค่ะ เกี่ยวกับการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็การลดพลาสติกค่ะ
เราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็ได้พาน้องๆทบทวนเรื่อง SDG ข้อ 2 และข้อ 3 ข้อ 2 ก็คือ Zero Hunger แล้วก็ข้อ 3 คือการมีสุขภาพค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ได้พาน้องทำภาชนะด้วยใบตอง เราก็ได้พาน้องทำดอกอัญชันน้ำอัญชัน โดยไม่ใช้น้ำตาลแต่ใช้น้ำผึ้งแทน แล้วเราก็ได้พาน้องทำขนมจีบไส้เพื่อสุขภาพค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ค่ะได้เรียนรู้จากความรู้ที่เราได้นำไปให้น้องๆนะคะ ก็คือเราจะนำไปความรู้ไปให้น้องๆในการเผยแพร่นะคะ เราไม่ได้นำไปเฉยๆนะคะ คือเราจะนำน้องๆปฏิบัติ และทำกิจกรรมและลงมือปฏิบัติจริงด้วยค่ะ
ได้ใช้ทักษะอะไรบ้างครับ
ได้ใช้ทักษะชีวิตค่ะ เพราะได้ร่วมมือกับเพื่อนในการทำงานกับเพื่อนในการทำงานกับน้อง ได้ช่วยกันแก้ปัญหาวางแผนการแก้ปัญหานะคะ และดิฉันก็ไม่กลัวในการทำกิจกรรมในครั้งนี้แล้วค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจและประทับใจค่ะ ที่คุณครูและเด็กๆต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีและสนใจสิ่งที่พวกเรานำไปนำเสนอค่ะ
ทำไมเราควรมีการบริการสังคมครับ
ก็เราได้เรียนรู้ในห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารยังไงให้ถูกหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เราก็นำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรา แล้วก็ไปเผยแพร่ในโรงอาหารนะคะ ให้น้องๆได้รู้ว่าการรับประทานอาหารอย่างไรเพื่อสุขภาพของเราค่ะ และเราก็ยังไปเผยแพร่ให้กับ โรงเรียนเขตพื้นที่บริการที่อยู่ใกล้โรงเรียนเราอีกด้วยนะคะ ให้น้องๆเขาได้รับรู้ว่าการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมีผลดีต่อร่างกายเราอย่างไร แล้วก็รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการให้ดีอีกด้วยค่ะ
ข้อแนะนำสำหรับน้องม.5 ที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมบริการสังคมควรเตรียมตัวอย่างไรครับ
สำหรับการเตรียมตัวนะครับ เราก็ต้องมีจิตใจที่อยากจะทำจิตอาสานะครับ และเราก็จะมาประชุมวางแผนกับเพื่อนๆ และคณะครูนะครับ ว่าเราจะลงพื้นที่ไปเขตบริการตรงไหนนะครับ และเราก็หากิจกรรมไปทำให้กับ ท้องที่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ การที่นักเรียนจะนำความรู้ไปบริการสังคมได้นั้น นักเรียนจะต้องสร้างองค์ความรู้เชิงวิชาการของตนเองขึ้นมาก่อนค่ะ ส่วนในกระบวนการนะคะ สามารถใช้กระบวนการที่ชวนนักเรียนตั้งคำถามนะคะ สืบค้นหาความรู้สร้างองค์ความรู้สื่อสารบริการสังคม และสุดท้ายจะต้องสะท้อนคิดนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นทำอะไรทำอย่างไร และสร้างคุณค่าแก่ตนเองและสังคมอย่างไรค่ะขอขอบคุณคุณครูทีม Teaching นักเรียนและโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการนะคะ ที่ร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้ แม้เราจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ แต่เราจะไม่หยุด เราจะทำต่อไปค่ะ